วันนี้บวงสรวงที่อุโบสถเพราะว่า ต้องการขอขมาต่อคุณพระรัตนตรัยขอบารมีคุ้มครองพวกเราทุกคน แล้วก็วันนี้จะกล่าวลาพุทธภูมิ การที่จะกล่าวลาพุทธภูมินี่ก็ต้องดูกำลังใจของพวกเราใครที่เคยปรารถนามาแต่เดิม ถ้ายังไม่อยากลาก็เฉยไว้ แต่ถ้าใครที่พร้อมใจจะลาจะไปพระนิพพานชาตินี้ เมื่อบวงสรวงแล้วนะก็จะนำกล่าวลาพุทธภูมิ นะไปโดยพร้อมเพรียงกัน เพราะว่า พ่อเรายังไม่อยู่เลย พ่อเรายังลาแล้วเราจะอยู่ยังไง ใช่ไหมโยมนะ ฉันบางคนถามพระอาจารย์เอกลักษณ์ว่าโอ้ พระอาจารย์ปรารถนาพุทธภูมิหรือเปล่า บอกว่าปรารถนาหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าตอนที่เจอพระคุณหลวงพ่อ ท่านบอกว่าท่านลาพุทธภูมิแล้ว พระอาจารย์ลาทั้งที่ไม่รู้ว่าปาดหรือไม่ปาดนะ พอพ่อเราลาเราก็ลา พ่อเรานี่อีกไม่กี่ชาติก็เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ของเราหันหลังไปยาวเป็นหางว่าวเลยคงไม่ไหว นะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราลาพุทธภูมิแต่แล้วการปฏิบัติของเราก็จะก้าวหน้าขึ้นเพราะเราหวังมรรคผลพระนิพพานในชาตินี้ คนที่มีกำลังใจพุทธภูมิเนี่ย นะอันดับที่หนึ่งนี่กำลังใจมันจะมากกว่าคนอื่นเขา ชอบทำงานยากๆทำงานใหญ่ๆมีน้ำใจไมตรีต่อบุคคลทั่วไป นะแม้ตัวเองจะเหนื่อยบ้างลำบากบ้างแต่ถ้าเห็นคนอื่นมีความสุขก็พร้อมจะทำนี่กำลังใจพุทธภูมิ นะกำลังใจนี่ยิ่งใหญ่อารมณ์ดีคนเป็นพุทธภูมิแม้อารมณ์ร้อนนะ ใจดีนะจะร้อนจะดุก็เพราะว่าเหตุจำเป็นเท่านั้น ฉะนั้นถ้าเกิดพวกเรามีกำลังใจชอบทำอะไรใหญ่ๆชอบเป็นผู้นำบุญ ชอบคอยสั่งสอนเขา นะเป็นต้นบุญต้นกุศลทั้งหลาย อันนี้ก็มีพุทธภูมิมาแต่อดีต แต่ว่าจะมีมากมีน้อยเท่าไหร่ก็อยู่ว่าเข้มแข็งเท่าไหร่ ถ้ายิ่งเข้มแข็งมากนี่ ตัวเองไม่มีกินนะ แต่ว่าหมู่คณะมีทานและอิ่มท้องได้นี่เขามีความสุข นะ งานไหนยากก็ฟ้าไว้งานง่ายให้คนอื่นก็ทำ นะพระพุทธภูมิกำลังบารมีสูง นะกำลังบารมีเต็ม นะฉะนั้นพวกเราทุกคนนะ เรา ไม่ขัดใจกัน บางคนเขามาพบเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากลาเพราะเขาปรารถนามาแล้วเขาอยากเป็นพระพุทธเจ้าในการต่อไปข้างหน้า เพราะว่าการปฏิบัติในพระศาสนาเรามีสองอย่าง หนึ่งพุทธภูมิปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าในการข้างหน้า เพื่อบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ สองเป็นสาวกภูมิ นะคือปฏิบัติตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเข้าพระนิพพานชาตินี้ บางคนเราลาพุทธภูมิแล้วเนี่ยกำลังเราจะเหลือนะ กำลังเราจะเหลือสมมุติว่าคนปรารถนาพุทธภูมินี่ อันนี้สมมุติให้พวกเราเห็นง่ายๆนะ จะต้องมีปัจจัย 1,000 ล้านบาท แต่ว่าเป็นสาวกภูมินี่ มีสัก50 ล้านบาท100 ล้านบาทอย่างนี้นะยกตัวอย่างให้เห็น ทีนี้เราปรารถนามาแล้วนี่สัก200-300 ชาติอาจจะมีเงินสัก200หรือ300 ล้านบาท ใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะถึงพุทธภูมิต้องอีก700 ล้านใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสาวกภูมิไปเลยเพราะมันเกินมาแล้วเข้าใจไหม นะท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายนะแต่ว่าถ้าใครยังปรารถนาอยู่ไม่ขัดใจนะไม่ขัดใจไม่ต้องกล่าวตาม เพราะว่าหลายท่าน ตั้งใจแล้วก็บอกพระอาจารย์ว่าอยากจะ ให้ช่วยนำกล่าวลาพุทธภูมิเขาว่ากลัวเขาลาเองจะไม่ขาดเขาบอกไง ถ้าเรานำลานี่ คือจะขาดหรือไม่ขาดมันอย่างนี้ เราปรารถนาสุดหัวใจวันนี้นะตั้งใจเลยแล้วต่อจากนี้ไปอธิษฐานเลยว่าเราขอทำหน้าที่ตามเดิมนี่แหละแต่ขอไปพระนิพพานชาตินี้ อะไรที่เหลือไม่เหลือบากกว่าแรงไม่เกินแรงนี่เราช่วยตามปกติแต่ไม่ช่วยจนตัวเองเดือดร้อน ถ้ารู้สึกว่าเราเดือดร้อนเมื่อไหร่ ไม่ได้ รู้สึกว่าสงสารใครเกินวิบากกรรมไม่ได้ ให้พอดี อะไรยังไม่มาถึงตรงหน้านี่ก็ตัดใจซะ ไม่รู้เรื่องราวจะลำบากเพียงใดก็ตามถ้าถึงตรงหน้าช่วยได้เราช่วยกันอันนั้นเป็นสาวก ถ้าพุทธภูมินี่ไม่ได้อยู่แง่มุมไหนของโลกรู้ว่าเดือดร้อนต้องช่วยทันทีแม้วันนี้ไม่มีก็ตาม ดังนั้นถ้าเราคลายกำลังใจแล้วเราปฏิบัติไปด้วยกัน มันก็ยังความก้าวหน้าให้เกิดขึ้นทุกคนนะ